สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิ่มประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า เด้อ เอาล่ะ วันนี้นะคะ มีชุดใหม่ดาคาเนีย เพราะว่ามีดาคาเนียเอาเวกเข้าแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมที่ทำงานสนับสนุนช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะ วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรใหม่ให้เรากันบ้างนะคะ ซึ่งก็ มีชุดของดาคาเนียนะคะ ก็เป็นชุดคิเบเรอุสนะคะ แบบมีปีกหรือว่าเป็นแบบ เอ นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวแม่บ้านให้ดู อาวุธนะคะ จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีอาวุธอเวกมาให้ด้วยนะคะ รอบนี้ อู้ สวยนะเนี่ย โอเค ถือว่าอาวุธนางก็นะ ประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็ อ่า ชุดชั้นในก็ เออ เข้ากันอยู่เนาะ โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยว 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 เดี๋ยวชุดฤดูร้อนจะเข้าแล้วอะ <laughs> แล้วก็ชุดเอาไว้ของดาคาเนียนะคะ คือชุดนี้นั่นเองทุกคน อ่า หมุนตัวให้ดูสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปิดผ้าคลุมจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อาวุธแรกนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค สวยงามมาก <laughs> ต่อไปแพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณหกนะคะ ราคา สามพันสองร้อย บาท รับไปเลยชุดกล่องพรีเมียมจุกๆหกกล่องนะคะ จะเป็นชุดอเวกนั่นเอง แล้วก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาหินคอหนึ่งร้อยห้าสิบอัน ความทรงจำของช่าง ยี่สิบห้า อัน หรือเสียงคำราม ห้าสิบ อันนะคะ แล้วก็มีเฟลสแต็ก ยี่สิบ สาม ห้า ห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม ชิ้นส่วนผลึกดำแข็งแกร่ง แล้วก็สะเก็ดแห่งความทรงจำนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกเลยนะคะ ว่าจะเอาอันไหนเนาะ แต่ว่าแม่บ้านจะไม่ค่อยแนะนำเสียงคำรามของบานเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าค่อนข้างจะแจกเยอะ จะแนะนำไม่กดหินคอนก็ความทรงจำของช่างอะไรแบบนี้ดีกว่าแล้ว ส่วนอันที่เหลืออันนี้แล้วแต่ต้องการเลยนะคะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพมังกรนะคะ แบบที่หนึ่งราคา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท รับไปเลยความทรงจำของช่าง หนึ่งร้อย อัน หินคอน สามร้อย อัน เสียงคำรามของบาน สามสิบ อัน แล้วก็ได้รับเฟลสแต็ก สี่สิบ อีกสองใบนะคะ แล้วก็นาเจถึงความทรงจำ ยี่สิบ อัน แล้วก็มีหนังสือรับช่างตีเหล็ก เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ จะได้รับคำแนะนำของบานนะคะ ก็น่าจะเป็น เอ่อ เหมือนเฟสแต็กหนึ่งร้อยป่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพแบบที่สองนะคะ ราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รับไปเลยความทรงจำของช่าง สองร้อย อัน หินคอน ห้าร้อย อัน เสียมคำรามของบาน ห้าสิบ อันนะคะ แล้วก็เฟสแต็ก ห้าสิบ แล้วก็หนังสือรับช่างตีเหล็ก หนึ่งร้อย ก็คือ น่าจะเป็นถ้าแม่บ้านเข้าใจไม่ผิดนะ จะเป็นเฟสแต็ก สองใบนะคะ ใบละ หนึ่งร้อย เฟลนั่นเองนะคะแล้วก็ไปสุ่มลุ้นห่อความทรงจำอัศจรรย์นะคะ ไปลุ้นๆนะคะ <laughs> ว่าจะได้หินคอนความทรงจำของช่างหรือสะเก็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสะเก็ดให้อีก ห้าสิบ อันนะคะ ต่อไปสุนัขจิ้งจอกขั้วโลกนะคะ ราคา สามร้อยยี่สิบ บาท น้องนำกลับมาขายให้นะคะ ถึงวันที่ สิบ สิงหาคม น้องก็จะมาวนเรื่อยๆนะคะ อันนี้หน้าตาน้อง tier หนึ่งนะคะ นี่รุ่นที่เอ่ออันนี้จะเป็นรุ่นสี่ อันนี้รุ่นสามนะคะ ส่วนรุ่นหนึ่งกับสองจะหน้าตาแบบนี้ อืม โอเค อันนี้ก็น้องก็เกิดใครชอบก็จัดไปน้องเพิ่มอัตราการ drop item ให้นะคะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเป็น tier สี่ก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะคะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจเลือกรับสัตว์เลี้ยง rare นะคะ ราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาท รับสัตว์เลี้ยงไปทั้งหมด สาม ตัวนะคะ เลือกซ้ำได้ ก็จะมีสุนัขคูนิว มีน้องเม่น มีเอ่อมีขั้วโลก มีหมีน้ำตาลคามาซีเวียออกแดง โกเลมนะคะ ต้นไม้วิญญาณ คิเมียร่า แล้วก็เซนทอร์นะจ๊ะ ก็สามารถเลือกซ้ำกันได้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งขายถึงวันที่ สิบ สิงหาคม ต่อไปนะคะ หนังสือลายแห่งโอมูลที่แข็งแกร่งราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ รับไปเลยหนังสือลายแห่งโอมูล สิบห้า วันนะคะ ต่อไปชุดพรางแองของดาคาเนียนะคะ ก็คือจริงๆมันมีขายอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเขาเพิ่มเอ่ออาวุธอเวกเข้ามานั่นเองนะคะ ซึ่งโอ้โห แอบดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แบบมันมีดอกไม้ติดด้วยอาวุธ อันนี้จะเป็นชุดพรางนะคะ เอ่อ ชุดพรางทะเลทราย โอเค แล้วก็ชุดชั้นในใหม่ของดาคาเนียนะคะ ชื่อชุดชั้นในคาอิวลานะคะ ซึ่งแบบเนี่ยจ๋วย ซึ่งแม่บ้านก็จัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> โอเค แล้วก็ช่องอีเวนต์นะคะ ก็จะมีเอ่อหนึ่งร้อยไมล์มาขายทุกวันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะคะ ว่าแล้วก็ซื้อเลยนะคะ หินครอนหนึ่งร้อยอัน แห่ก็จะมีมาวันละอันนะคะ วันละหนึ่งร้อย ยาวๆไปถึงยี่สิบสี่สิงหาเลยนะคะสำหรับกิจกรรมร้อยไมล์นั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปช่องลดราคานะคะ มีลดราคา เอ่อ กระดาษหนังหน้าเดียวนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็น้ำหนักกระเป๋าตระกูลนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทห้าสิบ เอ่อ อันนี้หนึ่งร้อยก็เหลือ สามร้อยสาม สามร้อยสิบห้า บาท แล้วก็แบบหนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ย้ำก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นน้ำหนักกระเป๋าตระกูลนะคะ ไม่ใช่น้ำหนักกระเป๋าตัวละครนะคะ เผื่อใครจะซื้อเดี๋ยวแบบ โอ้ย เห็นลดราคาแล้วหน้ามืด แล้วก็ดูดีๆก่อนนะ อย่างตอนนี้คืออันนี้มันเป็นสีเหลืองอะ่ะ คือมันเป็นน้ำหนักกระเป๋าตระกูลนะคะ ไม่ใช่กระเป๋าตัวละครนะคะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็เชื้อเพลิงกันบริสุทธิ์ของมานีนะคะ ลดราคาเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาท ชุดเบอร์เซอร์เกอร์นะคะ ชุดเจ้าแห่งอสูรนะคะ ลดราคาเหลือ หกร้อย บาท โอ้ มีหมาป่าบนหัวด้วยเหรอ เงาเพิ่งเพิ่งสังเกต เท่ดีเหมือนกันนะชุดนี้ของเบอร์เซอร์เกอร์ แล้วก็ชุดแมวดำนะคะของเทเมอร์เหลือ หกร้อย บาทเช่นเดียวกันแบบพรีเมียม แล้วก็นี้นะคะเป็นใบขยายกระเป๋าช่องตระกูลนะคะ สี่ช่องเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทค่ะ แล้วก็ช่องเบสนะคะ อย่าลืมมาดูกันนะคะว่าอะไรยังอยู่ไหมอะไรยังไงที่เราสนใจเนาะ แล้วก็แพ็กเกจน้ำหนักของตัวละครนะคะ ยังลดราคาอยู่นะคะ ถึงวันที่ สิบ สิงหานะจ๊ะ ใครจะจัดแพ็คอะไรก็มาดูกันได้นะคะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้นะคะร้านค้าเพิร์ลก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็โอเคไม่เป็นไรก็ตอนนี้มันให้ใบลดราคามาใช้ไว้ได้ถึงวันที่ยี่สิบเก้านะคะก็คือเหลืออีกสองวันจริงๆมันให้มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแหละแต่แม่บ้านก็คือรอวันนี้อัพแผนแล้วค่อยจัดไปซึ่งแม่บ้านก็เอาไปใช้ลดชุดชั้นในเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าจะเก็บคงไม่ถึงแล้วเนอะแต่ดูดูก่อนก็จะมีชุดฤดูร้อนเข้าใช่ปะสามสิงหาก็แม่บ้านก็รออันนั้นนะคะ ก็จะหมดและ <laughs> โปรโมชั่นตอนนั้นที่ซื้อมาก็เหลือแค่นี้ <laughs> โอเค อ่ะยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าวันนี้โดนหรือไม่โดนชุดอะไรยังไงบ้างก็ว่ากันได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย